สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะจะไปดูลูกเกาลัดกันนะคะ ว่าเขาแก่แล้วก็เก็บได้หรือยังนะคะ เห็นในร้านที่เขาขายกันก็เริ่มขายแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งก็เป็นหน้าของเกาลัดที่จะเริ่มสามารถแก่แล้วก็กินได้ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ นะตรงนี้นะคะเป็นสวนสาธารณะนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมากับเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มหาไปด้วยกันเลยค่ะ
まだ青いね。
เดี๋ยวก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็มาช่วยกันหาด้วยกันเลยค่ะ
お、若くないかな。これあるよ。あ、そうだね。あ、できた。お、
เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ ประเดิมลูกแรกนะคะ แต่ว่าเขามีหนามนะคะ จะใช้มือจับไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนามเขาแหลมคมนะคะ ต้องใช้ครีมคีบเอานะคะ วันนี้นะคะ
あ、小さい。え、持っちゃった。
え、ダメだね。
今、何それ。
ก็หาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ปีนี้รู้สึกไม่ค่อยมีเลยค่ะเพื่อนๆมาครั้งแรกที่เห็นนะคะ ก็เจออยู่เม็ด2เม็ดเองนะคะ ก็ตอนนี้หาไปนะคะ ไม่มีเลยนะคะ หรือว่าปีนี้นี่เขาหยุดออกลูกก็ไม่รู้นะคะ ก็ลองหาไปก่อนๆดูละกันค่ะ ค่ะต้นฝั่งโน้นมีนะคะ ต้นที่ยืนอยู่ตรงนี้นะไม่ค่อยมีเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้าโน้นนะคะ ที่ร่วงที่เกลือนกาดก็มีแต่เปลือกนะคะข้างในไม่มีค่ะเพื่อนๆแล้วก็บางลูกก็ยังลูกยังอ่อนๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะต้นเกาลัดนะคะจะสูงใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าลูกเขานะคะบนต้นนี้นะคะ อ๋อนะคะก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าลูกเขานี่ยังไม่แก่นะคะเขาก็เลยยังไม่ร่วงนะคะ วันนี้ก็คงจะไม่ได้อะไรนะคะเพื่อนๆรู้สึกผิดหวังค่ะ นะคะที่เจอเนี่ยลูกนะคะสองลูกนี่ก็ลูกเล็กๆนะคะ ลูกเขายังอ่อนอยู่ค่ะก็คงใช้ไม่ได้นะคะ
もう残念だ。
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกผิดหวังนะคะ ไม่สามารถเอาลูกเกาลัดมาฝากเพื่อนๆได้นะคะ ถ้าหากวันหน้านะคะถ้ามีโอกาสจะหาเวลามาเก็บลูกเกาลัดใหม่นะคะ เป็นอันว่าตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศแล้วก็ดูลูกเกาลัดไปก่อนนะคะ ไม่ทราบว่าลูกเกาลัดนี่นะคะ ที่ประเทศอื่นนี่เขาจะมีหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่รู้นี่นะคะ ก็มีที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีจีนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ